ขบวน ธรรมดาที่ สี่ศูนย์แปด นะครับ ออกนครลำปางมาตามเวลา ตอนนี้เครื่องกั้นไปแล้วได้ลงเรียบร้อยนะครับ สี่ต้นครับ ไฟวาบดี สัญญาณหางปลาด้านเหนือว่าเท่ายกเป็นท่าอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านไป ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์เจ็ด ช้าหนึ่งนาที ท้ายขบวนดี แต่คุณสงสัยนะครับว่าท้ายขบวนดีคืออะไรนะครับ คือป้ายสีแดงๆที่ อยู่ท้ายขบวนนะครับ จะได้รู้ว่าขบวนนี้สิ้นสุดตรงนี้จริงๆนะครับ ไม่มีขบวนรถหลุดออกจาก ทางระหว่างทำขบวนนะครับ เรียบร้อยครับ